ตราบใดที่ลมหนาวยังคงพัดพาความทุกข์ทรมานมาสู่พี่น้องไทยในชนบททุกปี การแบ่งปันไออุ่นจากหัวใจคนไทยจึงดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ตลอด สิบสอง ปีที่ยึดมั่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน หนึ่งในฐานะบริษัทของคนไทยที่เกิดและเติบโตบนผืนดินไทย พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อแบ่งเบาทุกภัยจากพี่น้องอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวมาเป็นเวลากว่าหนึ่งทศวรรษแล้ว และในปีที่ สิบสาม นี้ด้วยปณิธานที่ยึดมั่นมาตลอด เรายังคงเดินหน้าต่อเพื่อมอบความอบอุ่นให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวอีกครั้ง ภายใต้ชื่อโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว สิบสาม ปีบนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น ซึ่งจะได้มีการส่งมอบผ้าห่มสีเขียว สัญลักษณ์แทนน้ำใจที่ยิ่งใหญ่อีก สองแสน ผืน มูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท ทำให้ตลอดเส้นทางของโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ที่เราได้บรรทุกคาราวานของไออุ่นไปทั่วภาคเหนือและอีสาน ได้ส่งมอบผ้าห่มทั้งสิ้นเป็นจำนวน สองล้านหกแสน ผืน มูลค่ารวม สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว สามารถส่งมอบไออุ่นได้ถึงมือพี่น้องไทย ที่รอคอยความช่วยเหลือได้ทุกครั้ง ก็เพราะได้รับพลังแห่งรักและสามัคคี รวมถึงการร่วมแรงร่วมใจจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ข้าราชการในพื้นที่ต่างๆ ตลอดจนนักร้องนักแสดงที่ร่วมกันส่งต่อความเอื้ออาทรมาด้วยกันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าการเดินทางจะยากลำบาก หนทางอาจยาวไกล แต่เราก็ไม่ย่อท้อ ขอยืนหยัดในความตั้งใจ ที่จะเดินหน้าแบ่งปันความสุขให้พี่น้องไทยทุกที่ ด้วยปณิธานที่อยู่ในใจของพวกเราชาวไทยเบฟทุกคนที่ว่า คนไทยให้กันได้
ขอบคุณเจ้า